คุยมาเลยค่ะ
อันดับแรก ที่ตำรวจเรียก เพราะรถมันผิดโดยสภาพ
ผิดยังไงคะ
ไม่มีกระจก
ค่ะ
ผิดไหม
แค่กระจกใช่ไหมคะ
ฟังให้จบนะฮะ
ค่ะ
อย่าตั้งดูตั้งใจเป็นศัตรูกับตำรวจนะครับ
ค่ะ
นะ ไม่คุยแล้ว ผมจะไม่คุยกับคุณ
เอาก็คุยมาดิคะ
คุยกับคนขับ
ไม่คุยมาเลยค่ะกระจกค่ะ ปรับกระจกค่ะหมวกกันน็อกพวกหนูก็ใส่ค่ะไปกับค่ะ
คุณรู้แล้ว ใบขับขี่มีไหม
ไม่มีค่ะ
งั้นไปที่ Google
ค่ะ
ไปที่ Google
คุณตำรวจบอกมาเลยค่ะบอกมาเลยค่ะ
ไม่มีใบขับขี่
ค่ะ
มีโทษ ปรับไม่เกิน 1,000 บาทจำคุกไม่เกิน1 เดือน
ค่ะ
หรือทั้งจำทั้งปรับ
ค่ะแต่ว่าคุณตำรวจไม่ได้ตั้งด่านนะคะ
โอเคครับ
ค่ะ
ดีไม่ได้ตั้งด่าน
ใช่ค่ะ
โอเคงั้นตำรวจจับไม่ได้ใช่ไหม
ปรับค่าปรับก็คือปรับแค่ได้แค่หมวกกับปรับแค่กระจกค่ะคือว่าพี่ไม่ได้ตั้งด่านนะคะ
ไป คุณเข้าใจผิดอย่างแรงแล้วไปโรงพัก ไม่มีใบขับขี่กับไม่มีกระจก
คือจะแบบให้ไปโรงพักอย่างเดียวใช่ไหมคะ
มันต้องไปโรงพักสิครับ แล้วจะไปไหนไปโรงพยาบาลเหรอ ฮะแล้วไปไหน
แล้วทำไมต้องขึ้นเสียงกับหนูได้วยล่ะคะ
คุณนี่แหละพูดแบบนี้ก่อน
เอาหนูก็พูดปกตินะคะ
ผมก็พูดปกติผมไปถามลูกเมียผมได้ผมพูดอย่างนี้
ลุงใจเย็นลุง
ค่ะแล้วทำไมต้องขึ้นเสียงกับหนูด้วยล่ะคะ
ขึ้นมาลุกขึ้นมา มาเรามา
ไม่ค่ะทำไมต้องขึ้นเสียงด้วยล่ะคะเพราะหนูเป็นเยาวชนนะคะทำไมต้องขึ้นเสียงกับพวกหนูด้วยล่ะคะ
เราพูดจาดีไหม
เอาหนูก็พูดค่ะมีค่ะด้วยค่ะ
มานี่เรามานี่
แล้วทำไมต้องพูดกับหนูแบบพูดแบบรุนแรงด้วยล่ะคะ
รุนแรงยังไง
คุณตำรวจเป็นตำรวจให้แบบว่าประชาชนพูดจาได้
ใจเย็นพี่
เรามานี่
นะคะ
ใจเย็นพี่ เอ้ยนะรถผมนะ
ทำไมต้องทำรุนแรงด้วยอะคะ
ถ้ามันพังอ่ะนะ
ถ้ามันพังอะคะ
เดี๋ยวพังไปซ่อมให้
โธ่
นะคุณเนี่ยไม่เป็นมิตรกับตำรวจตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว
เอ้า แล้วทุกคนตำรวจทำกับหนูเป็นเยาวชนนะคะแล้วพี่ทำอย่างนี้กับหนูได้ไงคะแล้วทำเอา
เดี๋ยวนะจะเอารถผมไปไหนอ่ะ
ก็บอกว่าไปโรงพักด้วยกันไง
รถหนูไปไหนอะคะ
เอาแล้วพี่ผมอ่ะ
แล้วคุณตำรวจรังแกเด็กเลยเหรอคะ
ขึ้นมา
ไม่แล้วพี่
แล้วหนูล่ะคะ
นั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปเดี๋ยวจ่ายให้
โหเกินไปไหมคะทำอย่างนี้กับเด็กอะค่ะ
มา
เอางี้งั้นอัดสามไปได้ไหมพี่
สามก็ได้มา
เกินไปไหมคะ
ขึ้นมา ขึ้นมา คุณน่ะหยิบโทรศัพท์ตั้งแต่แรกแล้ว
เอาอะไรหนูทำไงอะคะ
ขึ้นมา
อยู่ดีคนอื่นเขาไม่ใส่หมวกกันน็อกเขาไม่ใส่อะไรเขาก็คุณตำรวจยังไม่เรียกเลยแล้วอันนี้เรียกหนูสองคนคนเดียว
มาขึ้นมาขึ้นมา
คนอื่นเขาขี่ไฟแดงผ่าไฟแดงคุณตำรวจก็ยังไม่เรียก
ขึ้นมา
เอาไง
เอาขึ้นมาเราเป็นคนขับเราเป็นคนผิด
ไม่ผมจะถามพี่ผมว่าพี่
ใช่เพราะหนูจะโทรติดต่อพ่อแม่หนูก่อนค่ะ
เพราะเดี๋ยวพี่ผมเขาไม่
เอาก็ตุยต่อไปสิครับ
มีรถกลับ
ไม่มีรถขับเดี๋ยวผมไปพากลับ
ใช่
ไม่ใช่ครับเดี๋ยวผมจะหาพี่ผมไม่เจอ
เจอโรงพักสนอยู่เอกชัย36เนี่ย
ผมไม่ใช่คน
ก็เดี๋ยวผมพาไปไงครับขึ้นมา